นายวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความใน Facebook ทนายวันชัยสอนศิริจะดำเนินคดีคนโพสต์กล่าวหาว่าตนเองมีสิบตำรวจโทหญิงเป็นเมียน้อย โดยระบุว่าคนพวกนี้บังอาจมากแม้ว่าจะเป็นใครต่อใครที่โพสต์กันมั่วซั่วหลับหูหลับตากันส่งเดชใครจะชิบหายอย่างไรก็ช่างวันนี้มอบหมายให้บริษัทสำนักงานกฎหมายประเมศจำกัดจัดการดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญาอย่างเด็ดขาดให้ตายตกไปตามๆกันเป็นคนๆไปไม่ไว้หน้า คดีแพ่งอย่างน้อยต้อง100 ล้านอาญาก็ต่างกรรมต่างวาระจะได้รู้สำนึกกันเสียบ้างทีหลังอย่าได้ทำอะไรส่งเดชอย่างนี้อีก ทนายปรเมศแดนดงยิ่งเริ่มลุยแล้วตั้งแต่บัดนี้ก่อนหน้านี้นายวันชัยเคยปฏิเสธกรณีมีคนเขียนในสื่อออนไลน์ว่าสิบตำรวจโทหญิงเป็นเมียน้อยสววันชัยซึ่งไม่เป็นความจริงใดๆทั้งสิ้น